ว่าใครจะได้500 บาทไปนะคะ มุมขาวค่ะ ได้แก่คุณอ่องจากเมียนมานะคะ มุมดำได้แก่คุณนัทจาก ไทยแลนด์ค่ะ เรามาดูกันว่า ศึกนี้กรุงศรีอยุธยาเราจะโดนพม่าตีแตกหรือไม่ ขอเสียงจากมุมดำไทยแลนด์หน่อยค่ะ ขอเสียงจากมุมขาว เมียนมาค่ะ ศึกนี้เป็นศึกระหว่างช่างติดตั้งและช่างทะเล ค่ะ พร้อมหรือยังคะ โอเค 5 4 3 2 1 ตี การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในวันนี้นะคะ ผู้ที่ชนะได้แก่มุมดำค่ะ กรุงศรีเราไม่แตกค่ะ ค่ะก็คือสรุปผลการแข่งขันมวยทะเลในวันนี้นะคะ คือคุณนัทจากทีมติดตั้งเป็นผู้ชนะได้รับเงินรางวัล500 บาท